ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้เราจะมาเปลี่ยนหลอด แอล อี ดี ของ แอล จี นะ โดยเราจะใช้ไอ้นี้ไอ้เป็นตัวแปลงนะ หลอด ดี ไอ วาย เป็นตัวแปลงเอานะ ว่าหลอดเขานี่ก็ ไอ้นั่นหายากหายากพวกนี้เก่าๆนะ เดี๋ยวเราจะมาเอาหลอดนี้ แปลงใส่เอานะ แต่เราต้องมาดูขั้นตอนก่อน อ่ะ เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนนะ ตั้งกล้องหน่อยจะได้เห็น แจ้งๆ โอ้ทำไมมันมืดตื้อๆยังวะ เออ เห็นยังครับ อ่า โอเคนะ โอเค ขั้นตอน เมื่อก่อนมันก็จะเป็นไอ้ตัวเจ้าตัวนี้ไหม หลอดมันจะครอบอยู่นะ ครอบอยู่ ครอบอยู่ ทุกอันนะ ทุกอัน เนี่ยผมเอาออกหมดแล้ว มาขั้นตอนที่สอง อันเนี้ยไอ้พวกนี้ไอ้เป็นตาตุ่มเนี่ย เห็นไหม พวกนี้ต้องเอาออกให้หมดเลยนะ ต้องเอาออกให้หมดเลย เพราะว่า อย่างเงี้ย เวลาเราจะเอาไอ้เจ้านี้ลงไป เนี่ยเจ้านี้ลงไปมันจะมีกาวอยู่เห็นไหมครับ มีกาวแล้วแกะกาว แล้วเราก็จะจะแปะลงตรงเนี้ย ตรงที่หลอดมันอยู่เห็นไหม ถ้าเกิดเราไม่เอาพวกนี้ออกนะ พวกนี้พวกที่เป็นแบบ อะไรเนี่ย เห็นไหมที่หลอดเก่ามันออกหรือว่าที่ว่ามันเป็นตะตุ่มอยู่พวกเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยมันจะลงไม่สนิท แล้วมันจะระบายความร้อนไม่ได้ มันจะเสียเร็วมากนะ เพราะว่าเพราะอย่างนั้นต้องเอาไอ้พวกนี้ออกให้หมดเลย ให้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 เลี่ยมแบบนี้เลยนะ แบบนี้เลย เพราะว่าถ้าเกิดมันมันมันยิ่งสนิท มันก็ยิ่งจะระบายความร้อนได้ดีนะ มันก็ยิ่งจะทน ยิ่งจะอยู่ได้นาน เนี่ยพวกนี้ไอ้ที่เราแกะแกะออกแล้วเราต้องเอาตะกั่วหัวแรงไล่ออกให้หมดนะ ไม่ให้มีอะไรเลย ให้มันแบบให้มันสนิทเลยอะเวลาเรากดลงไปให้มันสนิทเลยนะ มันจะได้ระบายความร้อนได้ ถ้าเกิดเราไม่เอาออกแบบพวกนี้ไม่เอาออกเราแปะใส่เลยเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะไม่สนิทแล้วมันจะระบายความร้อนไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกัน เดี๋ยวผมขอเอาอันนี้ออกให้หมดกันนะ ถ้าไม่เอาออกเนี่ยมันจะระบายความร้อนไม่ได้ มันจะไม่สนิทลงอ่ะ แล้วทีนี้มันก็จะไม่ทน ที่เขาบอกว่า เอ๊ะทำไมมันไม่ทนไม่ทนอ่ะ จริงๆมันทำไม่ถูกวิธี บางคนก็ แกะแกะเอาแต่หลอดแก้วออกแล้วก็แปะแปะแปะเลย มีดขูดเล็กๆๆแล้วทีนี้มันยังอ้าอยู่ทีนี้ มันก็จะระบายความร้อนไม่ได้ แล้วทีนี้มันก็จะ เกิดการ ไม่ทนไม่ทน เอาออกให้หมดเลยครับ ออกให้หมดเลย ตรงนี้ เอาออกให้สนิทเลยนะ คัตเตอร์ขีดเลย ตัวเหลืองเนี่ย ขีดออกไป ออกไป อ่ะ ถูถู เดี๋ยวนะ มา ต้องเอาออกให้หมดนะครับผมคือ ที่เราเอาออกให้หมดอ่ะเราก็คือต้องการแบบ ให้ไอตัวเนี้ย ไอตัวนี้เวลาเอามาใส่อ่ะให้มันสนิทเลยให้มันเรียบเลยนะยิ่งเรียบเท่าไหร่ยิ่งดีมันก็จะระบายความร้อนได้ ได้ดี ถ้าเกิดมันติดตะตุ่มอย่างเงี้ย มันจะระบายความร้อนไม่ได้เลยล่ะ เนี่ยออกไปครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยออกไป ออกไป เนี่ยออกไปไหม เอาออกให้หมดเลยทุกอันเลยครับ เนี่ยออกไปให้หมดเลย เห็นไหม ออกไปออกไปให้หมดเลย ถ้าเกิดเราไม่เอาออกมันจะไม่ระบายความร้อนไม่ได้แล้วทีนี้มันก็เครื่องมันก็จะอยู่ไม่ไม่ได้นานไม่ทน ลูกค้าก็จะมาหาว่าช่างวางยาอีกเวรกรรมอีกอะ เดี๋ยวหาว่าไหนช่างบอกว่าเปลี่ยนหลอดให้ผมบอกว่าเปลี่ยนยกทั้งชุดแล้วอะ ทำไม ไม่ถึงสามเดือนเลยอะ พังแล้วอะไรประมาณนี้นะ การทำดีอะทำมันจะทำยากหน่อยแต่มันก็ต้องทำอะ นะ เห็นไหมครับเนี่ย ไอตัวนี้เวลาเราเอาเนื้อเหลืองออกมันก็จะเป็นตาตุ่มอยู่มันมันยังมีตาตุ่มอยู่ใช่ไหมครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเราต้องเอา เอาหัวแรงอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม เห็นไหมครับอย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวนะนะ นะ เห็นไหมแล้วแล้วก็เอาเนี่ย นะ ถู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 มันเข้าไปเนี่ยออกแล้วเห็นไหมครับ ถูมันเข้าไป ไม่งั้นมันจะไม่สนิทมันไม่พอพอมันไม่สนิทแล้วมันก็จะไม่ทนครับ อ่าเดี๋ยวผมขอวางกล้องหน่อยนะผมถือกล้องอยู่มันไม่ถนัดครับ ขอวางกล้องครับ นะ ไม่ถนัด เอาออกให้หมดนะครับเอาออกให้หมดนะ
ถุงเดียวลูก
ถ้าเราเอาออกไม่ไม่หมดมันก็จะไม่อันนี้มันจะไม่สนิทตรงนี้ แล้วมันก็จะ ระบายความร้อนไม่ได้ดี แล้วมันก็จะไม่ทน ครับผม นะครับออกมาแล้วเห็นไหม แล้วเราก็มาขูดอีกทีนึง ขูดอีกทีนึง ให้มันเรียบๆอ่ะยิ่งเรียบเท่าไหร่ยิ่งดี โอ้ ไม่กลัวนะเราต้องการให้มันเรียบขูดออกมา ปัด ทำความสะอาด โอเค ทีนี้เราก็จะ มาตัดนะ ตัดตรงนี้เห็นไหม ตัดตรงนี้ ตรงนี้ให้มันขาดไปเลยนะ เผื่อเราจะได้เอาสาย สายเจ้าตัวนี้ สายของเราตัวนี้เห็นไหมครับมันก็จะมีสาย สายบวกสายลบนะสายแดงสายดำตรงนี้มันก็จะเป็นบวกใช่ไหมครับ เราก็จะทำเป็นเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบไว้ให้แล้วก็จะเข้า เข้าตามนี้เลยนะแต่เราแต่เราแต่เราต้องตัดตัวนี้นะ ตัดตัวนี้เผื่อว่าไม่ให้ไฟมันมันมันวิ่งมันวิ่งมาเหมือนเดิมนะคือเราคือเราตัดวงจรมาแล้วไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ไฟจากจากขั้วตัวเนี้ยจากขั้วตัวเนี้ยมันวิ่งไปโน่นอ่ะก็คือให้มันให้มันมาวิ่งตัวนี้แล้วก็ให้มันขึ้นมาที่แผงของเราเลยนะก็มาขึ้นมาที่แผงตัวนี้เลย นะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน มาดูกัน กรีดเลยนะอ่ากรีด กรีด กรีดเลยครับกรีดแล้ววัดดูนะว่ามันขาดไหมต้องให้ขาดนะครับไม่ไม่ต้องให้ขาดนะ ไม่ขาดไม่ได้นะครับต้องให้ขาด ต้องให้ขาด ดูมิเตอร์ครับผมเห็นมิเตอร์ไหม อ่าดูเข็มมิเตอร์นะ อ่าดูเข็มมิเตอร์ เออมิเตอร์ ผมเคยบอกทุกครั้งนะก่อนจะใช้มิเตอร์ต้องมีการ zero กันก่อน เห็นไหมฮะ ต้องมีการ zero ก่อน โอ้มองไม่ค่อยเห็นนะ มองไม่ค่อยเห็นมิเตอร์ อ่ะเอาลงกับพื้นก่อน เห็นนะมิเตอร์ zero เห็นไหมครับ เห็นเข็มมิเตอร์ขึ้นไหมโอ้โห โอ้ เนี่ยที่ผมไม่ไม่อยากจะทำคลิปอ่ะ ไม่อยากจะทำคลิปอะไรนะอันนั้นเพราะว่ามันช้า เห็นไหมครับผมเข็มมิเตอร์ทำงานนะทีนี้เราอยากรู้ว่ามันขาดไหม เราก็จะมาวัดตัวเนี้ย วัดหัวตัวเนี้ย กับจุดนี้ว่ามันถึงกันไหม นี่เห็นไหมครับผมไม่ถึงกันแล้วเห็นไหมไม่ถึงกันละ คือเข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นเลยเห็นไหม เห็นไหมครับไม่ถึงกันละเห็นไหม ไม่ถึงกันละแต่ถ้าเกิดเราเราเรายังไม่ตัดนะอย่างตัวนี้ยกตัวอย่าง ตัวนี้นะ ยกตัวอย่างตัวนี้ผมยังไม่ตัดนะถ้าเกิดวัดตัวนี้ เห็นไหมเข็มมิเตอร์เห็นไหมครับผมแดงวูบเลยขึ้นเลยเห็นไหมครับผมเห็นเข็มมิเตอร์ไหมครับ เห็นไหมเข็มมิเตอร์อันนี้แดงเลยเข็มมิเตอร์ขึ้นเลยครับผมเห็นไหมครับผมแต่ถ้าเกิดตัวตัวตัดแล้วมันต้องไม่ขึ้นครับผมมันต้องไม่ขึ้น เนี่ยฝั่งนี้ต้องไม่ขึ้นเห็นไหม ต้องไม่ขึ้นครับผมโอเคครับผม อี พี หนึ่ง อี พี สองเดี๋ยวมาตามกันใหม่นะตามใหม่ครับผม อี พี สองครับผม